สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถกระบะ Mazda Thunder นะคะทุกท่าน มังกรฝาดำแคปนะคะ พวงมาลัย power พร้อมใช้งานเลยค่ะ ราคานะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มๆนะคะทุกท่าน เข้าไร่เข้านาค้าขายนะคะ พร้อมลุยงานกันได้เต็มที่เลยนะคะ Mazda Thunder เป็นรถยนต์ปี เก้าหก นะคะทุกท่าน เครื่องดีเซลเดิมๆเลยค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี Direct เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ ช่วงล่างดี ภายในเดิมๆสวยๆนะคะ เบาะเดิมใส่ชุดหุ้มแผงประตูสวยเดิมๆนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะทุกท่าน แอร์เย็น ช่วงล่างดี ติดฟิล์มกรองแสงรอบคันนะคะ เพิ่งติดมาใหม่นะคะทุกท่าน เครื่องเล่น Sony ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ใช้งานได้ครบ ภายนอกก็สีสันรอบคันก็เดิมๆเลยนะคะ ก็มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาตามอายุการใช้งานนะคะทุกท่าน มาพร้อมล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบห้า ยางยังดีอยู่ค่ะ ด้านหลังก็กระบะไลเนอร์นะคะ พร้อมลุยใช้งานได้เลยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี หกห้า นะคะ ท่านใดสนใจ Mazda คันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูล ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ รถอยู่ที่ตรงข้ามเทศบาลม่วงคัน อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองนะคะ เขตรอยต่อใกล้ๆกับอำเภอศรีประจันของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ท่านใดสนใจสายตรงไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป โทรนัดล่วงหน้านะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันนะคะทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองควรเดินทางไปดูด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ